ของสุกุดี แล้วเธอจะรู้ว่า
ดูสิคะพี่ตัก
อันนั้นฮากุโฮโดะเด้อ
ให้หนูค่ะดูสิคะ
แต่สุแต่สุกุไม่ให้นะ
ร้ายกาจมาก ของแพงมาก ให้แต่ละอย่างมานี่ให้น้อง
แต่สุกุไม่ให้นะอันนั้นก็สองร้อยกว่าปอนด์แล้วอะ
ไม่เอาพี่ตัก อุ้ยขอบคุณมาก
อันนี้ฝากเพื่อนซื้อจากอเมริกา ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ ยู เอส ดอลลาร์ร้อยนิดนิด
โอ้โหแพงมากพี่ตัก
เพราะว่า มันอลังการ เดี๋ยวนะเธอเงยหน้าขึ้นมันเลยแข็ง ไปเดี๋ยวพี่หาจุดก่อน อ่าเธอเงยหน้าหน้าเธอ
อ้า
ลาวไหม
เจ็บ ลาวจริงๆ
เส้นนี้แหละ
อ้า
อันนี้แนวไล่ไปนะแชมป์กดแค่ถึงตรงนี้นะเพราะตรงนี้เป็นซี่โครงแล้ว
อ่าเราไม่กดซี่โครง
ใช่แต่ว่าเราเน้นกดลึกตรงตั้งแต่โคนทีนี้แนวเส้นด้านข้างอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูเราก็ไล่มาตรงนี้จะเป็น เป็นกระดูกเชิงกรานนี้ไม่ได้เราก็ มาตรงนี้เนี่ยแชมป์ก็ใช้ feel เอาตรงเนี้ย
อืม
ด้านข้างมาตรงเนี้ย ไม่แต่แชมป์ก็ไปดูในรูป anatomy
อ้า เจ็บมา
สะโพกใช่ไหมไปด้านข้าง
ก ใช่เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนที่เดินเยอะ อ่าทีนี้ก็ไล่ขึ้นมา เราก็ไล่ตามจุดข้างๆกัน
สั่นสถานเจ็บมาก
เจ็บไปถึงไหน
เจ็บบอกเจ็บลงขาเลยพี่ตัก
รู้ยังว่าคนที่ปวด lower back มาจากขา
ใช่
nothing to do with the
อ้าว This torture.
เมื่อกี้พี่ใช้ไม้แล้วทีนี้พี่ใช้ศอกย้ำ แต่มันจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไม้ เพราะไม้กด รู้สึกร้าวไหม
รู้สึกรู้สึก
แต่ไม่เจ็บเท่าไม้ใช่ไหม
ไม่เท่าอู้ เอ้ามันลงเข่า
ลงเข่าใช่ไหม
ลงเข่า
รู้อย่างเวลาคนที่ปวดเข่าก็มาจากตรงนี้
อ่าฮะ
มันต่อกัน
อ่าฮะ อ่ะ อ๋อ
ทีนี้พี่จะงอขาให้ดูกับฉันเทียบความแตกต่าง
ใช่
เบาไหม
เบา
แล้วก็เกี่ยวไหม
เกี่ยวพี่ตัก
เห็นไหม รู้สึกอย่างว่ามันเบา
รู้สึกแล้ว อุ้ยจะสี่ทุ่มแล้วเหรอกระเทย
โอเคถ้างั้นก็ได้แล้ว
งั้นเราต้องไปนี่เหอะเออ
ไปถ้างั้นเราก็มูฟ ดูฉันเนี่ย
ไหนไหนไหน
พี่จะเอาให้อ่ะ
อ่ะขึ้นไปดูบนบ้านพี่ตักค่ะ
ไม่ประมาณห้าหกเดือนอ่ะ
ขึ้นไปดูบนบ้านอะมาดามตัก โอ
เนี่ย
้
เนี่ยพี่จะเอาให้
อุ้ยขอบคุณมากพี่ตักถามทอมดิ
Memory Foam
โอ้
ซึ่งมัน
พี่ตักไม่ไม่เก็บไว้อะ
ซึ่งมัน ไม่เพราะพี่เป็นคิงซะนี่มาดูเตียง พี่เพิ่งประกอบ
ดูนะคะวันนี้ห้องเราจะนอนห้องนี้ค่ะห้องพี่ตักอันนี้ห้องนี้สวยอะพี่ตักเลือกสีเองเหรอ
ไม่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อุ้ยพี่ตักมีสาม bedroom เลยเหรอที่นี่
ใช่
โอ้ยเก๋มาก
นี่มันอันนี้เป็นเบาะที่ไม่มีสปริงนั่งเลยที่เพิ่งซื้อมา
อะไอที่พี่ตัก โอ้ยเก๋เก๋เก๋อ่ะ
มันคือมาถึงเมื่อวาน แล้วเตียง
โอ้ยน้องบาร์บี้
สวยไหม
น้องบาร์บี้สวยอ่ะ โอ้ยพี่ตัก
พี่มีปัญหาเวลาพี่นอนตะแคงแล้วพี่เจ็บสะโพก เพราะกระดูกมันทิ่มสปริงไงเห็นไหมอันนี้นอนตะแคงมันไม่เจ็บ
อ๋อ นี่พี่ตักยังดีที่พี่ตักไม่ได้ฉีดสะโพกพวกฉีดสะโพกนี่คือมีปัญหาเยอะมากนอนอะไรแข็งๆไม่ได้เลย
ใช่ เธอจะเอาไหม
อุ้ยห้อง บ้านพี่ตักกว้างมากถามทอมถามเดี๋ยวขอดูห้องนี้เลยค่ะ
แต่ห้องเนี้ยเพิ่งเพิ่งโยกของไหม
โอ้ยบ้านพี่ตักใหญ่มากอะสามห้องนอนเลยอะ
โอไหม
โอโอโอค่ะเปิดบ้านมาดามตักค่ะ
ห้า ตอนย้ายมาใหม่ๆห้าร้อยปอนด์
อืม
ตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าถือว่าถูกไหม
ถูกถูกถูก
ก็ยัง
ถูกกว่าลอนดอนอีกนะต้องบอกทอม
เห็นไหม
ห้องนี้สวยอะพี่ตักสีสวยสวยชอบมากเลยอะ สีเลมอนเนาะ
สรุปยังไม่ได้โฟมเอาเนาะ
อะไรนะคะ
ของฉันเป็น bed double double size
ดับ double size
เห็นไหมได้เลยเอาไปลอง on top
อ่าเดี๋ยว เราลงข้างล่างกันเถอะ บ้านมาดามตักค่ะ มีห้องน้ำนะคะตรงนี้ แล้วก็มีห้องนี้ค่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยของหนูค่ะ เอาของฝาก
I gave you uh memory foam.
เอาของฝากให้พี่ตัก ของฝากค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเดี๋ยวเอาให้พรุ่งนี้ได้ไหม
ทำไมอะ
จะได้ดู
อะไรก็ดมดูเลยมันมีมัน
เอาตอนนี้ก็ได้มา
อ่ะดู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 
ให้อันนี้ก่อน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ตักหนูไอ้นี่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป ขนมอีก พี่ตักอยู่ไหนแล้ว
เนี่ยอยู่ห้องนี้
อันนี้ค่ะโมจิค่ะ
โอ้ยขอบคุณมาก
<laughs>
ก็เธอเอาบาร์บี้ไหม
ไม่เอาไม่เอาพี่ตัก
มีตัวหนึ่งไง
ไม่ต้องเกรงใจไม่เอาไม่เอาพี่ตักเก็บไว้เลยกระเทยเอาไปขายเลย
ไม่เพราะตัวนี้ไม่ได้ใช้เธอชอบไหม
พี่ตักเอาไปขายเลย
ไม่เธอชอบไหม
สวยสวยแต่หนูไม่รู้หนูจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เธอไม่ชอบไปตั้งหรอ
มันไม่มีที่ให้ตั้งไหมอ่ะ กระเทยไม่มีที่ให้ตั้งค่ะ
มาดูแปรงโซกุ
อ่ะขอลองอยากลองดูแปรงสุกุ
นี่ แปรงอันนี้คือแปรงแก้ม
นุ่มนะ
จิ้มไหม
จิ้มมากนุ่มมาก
ไม่มีทางเจ็บ อันนี้คือแปรงตาที่พี่แนะนำให้เธอต้องมีอันใดอันหนึ่งของซุกุอ่ะเธอลอง เธอลอง blend ดู ตรงแก้มเลยจะได้รู้ว่าไม่มีทางบาดตา
เออ
แล้วจิกสีดีมาก แล้วเวลาเธอลาก
เออ
blend แรงแค่ไหนก็ไม่มีทางทำให้หนังตาตก
อันนี้เป็นขนกระต่ายใช่ไหมคะ
ขนกระรอกเทาค่ะแล้วก็ตัวที่เป็นอายที่พี่ใช้อายไลเนอร์ของสุกุคือตัวนี้ ที่ใช้กับชาแนลตัวเนี้ย
อ๋อของหนูใช้เป็นของ Chanel เลยโดยตรง
เนี่ย เห็นไหมอันนี้มันจะเธอลองจับดูแล้วมันจะแบบว่าง่ายเพราะมันยาว
มันง่ายใช่ใช่ใช่มีความเป็นมินิมอลมาก
ดีกว่าอันเล็กอีกใช่ไหมล่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นโอ้ยนี่ลิปทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่
พี่ตอกชอบสะสมลิปเนาะ เก๋เก๋เก๋ Tom Ford ค่ะกระเทย Tom Ford โอ้กระเทยใช้นี่ของอะไรอะพี่ตักลอล่า ดีปะตัวนี้ hand cream รู้ละทำไมพี่ตักถึงอยากได้ Jo Malone รุ่นที่มันเป็นลาย ลาย ลูกไม้เพราะพี่ตักชอบลูกไม้ไหมอะ
นะ
เก๋อะ อันนี้เป็นสีปัดแก้มนะคะ ของ Dior ค่ะ
ดีแล้วเธอจะรู้ว่า
ดูสิคะพี่ตัก
อันนั้นฮากุโฮโดเด้อ
ให้หนูค่ะ ดูสิคะ
แต่ซุแต่ซุกุไม่ให้นะ
ร้ายกาจมาก ของแพงมาก ให้แต่ละอย่างมานี่ให้น้อง
แต่ซุกุไม่ให้นะอันนั้นก็สองร้อยกว่าปอนด์แล้วอะ
ไม่เอาพี่ตัก อุ้ยขอบคุณมาก
อันนี้ฝากเพื่อนซื้อจากอเมริการ้อยเท่าไหร่ไม่รู้ ยู เอส ดอลลาร์ร้อยนิดนิด
โอ้โหแพงมากพี่ตัก
เพราะว่า มันอลังการ
ใช่ไหมอันนี้เป็นขนกระรอก
ใช่ คือพี่เริ่มรู้ว่าตัวเองเป็นคนรูขุมขนกว้างและผิวจะเหี่ยวง่ายเพราะพี่แบบ
อืม อืม อืมอืม
ทำนู่นนี่นั่นเยอะไง และถ้าเราเราชอบแล้วช่วงนั้นพี่บ้าแต่งหน้าแล้วเวลาถ้าเราเป็นคนที่ชอบทาตา
อืม
ถ้าเราไม่ระวังอะ
อืม
ไปแล้วไปเลยนะ
โอ้เนาะบางคนตาหนังตาเหี่ยวหนังตาอะไรอยู่น่ะ
ใช่ และถึงบอกนะว่าในวงการเครื่องสำอางอ่ะคนญี่ปุ่นอ่ะคือ คิด
เขา
เขาคิดกระจุกกระจิกทุกอย่างนะ
หนูช่วยไหมพี่ตัง แต่หนูเอาของขึ้นเก็บในห้องก่อนเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ตังเดี๋ยวหนูเอาของ รีวิวเนาะ Look at Tak room. She gave me this. Look.
I know, I've seen it.
It's like it's worth like two hundred pound, baby. Of this.
<laughs>
What's up?
Cost more than two hundred pounds each.
<laughs> Look, this is worth like more than two hundred.
Bloody hell, what's it doing?
<laughs> พี่ตักต้องบอกทอมว่าแต่ละอย่าง special ตรงไหน
It makes from grey squirrel from
Grace
<laughs> Great squirrel.
Japan.
<laughs> ทอมขับอีหนึ่งทอมมันไม่รู้เลยหรอก
อันนี้ goat hair in Japan.
Mm. Go, dude head.
ตูดแห่นางทอมบอกว่าขนตูด <laughs> อีนางทอมบอกขนตูดทะลึ่ง
Dude head.
ยัวรู้ตูดแห่ ยัวรู้ตูดแห่
Would you take the memory foam topper?
อ๋อ she gave us memory foam topper.
Yeah, that's great. Thank you very much.
Thank you ขอบคุณค่ะ
Nice.
อ๋อเดี๋ยวเราไปเอาของขึ้นก่อนที่ Why you wear the shoe up here, baby? No shoe up here. Nice bedroom, isn't it? Look, got she got three bedroom for เท่าไหร่นะพี่ตั๊ก five seventy-five.
Bloody hell, we paid.
ลืมอีกอันหนึ่งอันนี้ให้พี่ตั๊กด้วย
ฉันเอาวางไว้ในนั้น
อันเนี้ยกลิ่นหอมมากพี่ตั๊ก เป็นกลิ่นกลิ่นแบบว่ากลิ่นเอ่อตะไคร้อะพวกตะไคร้มะกรูด
โอ้ยเลิศ
หอมมากก็เธอต้องดม
ของอะไร
ของยังกี้ก็เธอต้องดมตัวใหม่
โอ้ย แยงกี้แพงเออ
ก็เธอต้องดมตัวใหม่ ก็เธอแรปมา
โอ้ยหอมผู้ใหญ่หรูๆอ่ะ
อันนี้อีกตัวอ่ะก็เธอแรปมากลัวแตก คือ Forest Forest ไม่ได้ถูกไงก็เธอไม่ได้แบบว่าไม่กล้าตำเยอะ
เดี๋ยวนะ อุ๊ยแต่มันหรูมากเลยนะ
หรูมากค่ะ แค่ดูฝาก็แบบว่าปกติพี่ตักมันซีลไหม
แล้วฝาหนักด้วยนะ
หนักค่ะ
ดิออนี่ยังเบานะกองแกง่
ใช ฉีดเลยพี่ตักฉีดเลยก็เธอฉีดเลยแล้วก็พิจารณาดูว่าตัวไหนเลิศ
เฮ้ย ทำไมกลิ่นนี้ดูเรียบร้อยแต่หรู
อ่ะ
กลิ่นนั้นก็หอม
กลิ่นนี้แบบ standard ตัวนี้ standard อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไร wedding bouquet ป่ะพี่ตัก
อืมอันนี้ก็หอม กลิ่นเหมือนผู้ใหญ่ดูอุ้ยแต่อันนี้พอพอฉีดไปสักพักนึงแล้ว อุ้ยชอบอันนี้
เนาะ
แต่ว่าตอนฉีดปุ๊บ
มันจะต้องใช้เวลา
แปลก
แล้วกลิ่นมันพี่ตักว่าคล้ายดอกโมกไหมคล้ายดอกไม้ที่เป็นดอกขาวๆดอกขาวๆดอกโมกแบบไทยใช่ดอกไม้ไทยเหมือนดอกแก้วดอกโมกอะไรประมาณเนี้ยหนูว่า
ๆอืมเออใช่ คล้ายดอกไทย
Forest ตัวนั้น
อันนี้พูดถึงหมดนี่เหมือนหอมผู้ใหญ่แต่เป็นผู้ใหญ่ดูดีอ่ะ
ใช่ ใช่แบบว่าผู้ดีอังกฤษอ่ะหนูจะให้แบรนด์นี้เป็นแบ่รนด์ผู้ดีอังกฤษค่ะ
ใช ไม่มีความเป็น คุณหนู
โอเคนี่ก็
อ่ะ
กระเทยลองตัวนี้ต่อกระเทยลองตัวนี้ต่อ
ไม่มีความเป็นคุณหนูเลย
หลังจากที่กระเทยได้ช็อปที่ Forest ไปกระเทยก็ได้สั่ง sample มาด้วย
ไม่มีความเป็นคุณหนูมีแต่ความ
ไม่มีความเป็นคุณหนูเลยมีความเป็นผู้ใหญ่มาก
เป็นผู้ใหญ่แบบอังกฤษเหมือนไปแข่งม้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ ใช่อ่ะดู อันนี้เป็นตัวไหนเอ่ย อันนี้เป็นลิลลี่
เออใช่ไหมกินเหมือนผู้ใหญ่หมดเลยอ่ะ
คือคือ Forest คือเป็นแบรนด์ที่แบบว่าสำหรับหนูนะหนูเลือก Forest แล้วตอนนี้คือแบบว่า
อืมอืม
พัก Jo Malone ไว้ก่อนเทใจให้ Forest
อุ้ยอันนี้กลิ่น
อันนี้ทอมชอบเดี๋ยวหนูกะว่าเดี๋ยวจะซื้อให้นาง Elite
อันนี้พี่ชอบ
ของผู้ชายอันนี้ของผู้ชายกลิ่น Elite Elite โอ้ใช่
เป็นผู้ชายที่ผู้หญิงถ้าใส่ก็ได้นะผู้หญิงใช้จะดูเท่
ใช่ผู้หญิงใส่ เท่มันโอ้
อันเนี้ยเธอก็ใช้กับนางทอมได้เลย
เดี๋ยวไว้ละ
อีลิท
Elite
Woody Green เออมีหน้ากลิ่นมันดูเท่ เออหอม
ใช่ตัวเนี้ยตัวนี้คือใช่
อันนี้อันนี้ แต่พี่ชอบทุกกลิ่นนะ แต่ว่าถ้าให้เลือกแบบว่าใช้เป็น character เรา อุ๊ย อันนี้หอม
อันนั้นอะไร
นีโอลี่
โอ้ยอันนี้หอมมันเป็นนีโอลี่มันคืออะไรดอกส้มไหมพี่ตัง
เห็นบ่อยอะแต่พี่ไม่มั่นใจ
น่าจะใช่ดอกส้มอ่ะหนูว่ากินเหมือน barber สำหรับกิน
เออ feel barber
กินเหมือน barber เออกินเหมือน barber ไทยๆอะไรแบบเนี้ย
กลิ่นใกล้กับพวกสปอร์ตผู้ชายอะแต่ว่าหอมกว่า
อ่า
อันนี้ก็โดน
อันนั้นโดนตัวนั้นแพงแพงอยู่นะของของของฟอริสอะ
เฮ้ยพูดถึงกลิ่นพวกเนี้ยผู้ชายใช้ก็เท่
อืม
ถ้าผู้ชายใช้แบบของผู้หญิงก็จะเป็นอีกแบบนึง คือไม่เป็นผู้หญิงจ๋า
อือหือ
คือเป็นกลิ่นแบบว่าผู้หญิงกลางๆ
อืม
ผู้ชายกลางๆแบบหรูอะ
อ่ะอีกตัวหนึ่ง White Rose ค่ะอุ้ยมันหลุดไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวก็เทยหาก่อน